One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะแฟน YouTube ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ส้มจี๊ดจะพามาชมนะคะ กับรถรุ่นที่สุดยอดมากๆเลยนะคะ คันนี้ขายดีมากๆเลยค่ะ DBL XLT นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ราคา 857,000 บาทนะคะ แต่งหล่อๆเลยค่ะ คันนี้แต่งเป็นชุด wide body นะคะ wide body ก็จะมีชุดกันชนด้านหน้านะคะ ชายกันชนล่าง และแก้มข้างแก้มหลังค่ะ ใส่แม็ก20 ยก 2 นิ้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทีละจุดกันเลยค่ะ สกู๊ปด้านบนนะคะ เราใส่เป็นสกู๊ปทรงสูงค่ะ สีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำด้านค่ะ หล่อๆแบบนี้เลยค่ะ กระจังด้านหน้าทำเป็นสีดำนะคะคำว่า Ford แล้วก็มีไฟ 3 จุดแบบนี้ให้ค่ะ ติดข้อไฟให้เรียบร้อยค่ะ ชุด wide body ก็จะมีแก้มข้างที่โป่งออกมาแล้วพร้อมคิ้วล้อแบบนี้นะคะ ชายกันชนเขาก็จะมีสีดำด้านนะคะ ชิ้นงานด้านบนจะเป็นสีดำเงาตัวรถ แล้วก็พร้อมไฟตัว C แบบนี้นะคะ คันนี้รองหัวโช้คไปนะคะ 2 นิ้วค่ะ ใส่แม็กขนาด 20 นิ้วค่ะ ออฟเซ็ต -24 ใส่ยาง 33 12.5 นะคะ R20 ค่ะ ใส่ตัวยางเนี่ยเป็นยาง MT สังเกตดอกยางได้ค่ะ ดอกยางก็จะใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เหมาะกับสายพวกสายออฟโรดนะคะ สายลุยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็รองก็รองหัวโช้คค่ะไป 2 นิ้วค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านข้างของตัวรถกันต่อนะคะ คันนี้นะคะ ตัวแก้มตรงชีพฉลามตรงนี้นะคะ เราก็ มากับชุดเซต wide body เลยค่ะ เพิ่มนะคะ กันสาดให้ลูกค้าบันไดข้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สติกเกอร์ลูกค้าสั่งทำเพิ่มนะคะ เป็นคำว่า Raptor ติดสติกเกอร์สีเทาแบบนี้ค่ะ ส่วนด้านท้ายก็ใส่คำว่า Raptor นะคะ อันนี้เป็นสติกเกอร์ที่ลูกค้าสั่งเพิ่มค่ะ ชิ้นแก้มหลังตัวนี้ใช้วิธีการครอบเข้าไปค่ะ ไฟท้ายก็ใช้วิธีการครอบเช่นกันค่ะ เพิ่มความหล่อให้ตัวรถนะคะ มีมิติมากขึ้น ใส่ข้อฝาท้ายเป็นคำว่า Ford ให้ลูกค้าด้วยค่ะ กันชนท้ายนะคะ เป็นกันชนท้ายเดิมของโรงงานนะคะ มีชุดเซ็นเซอร์มาพร้อมเลยนะคะ ช่วงล่างค่ะ ก็ใส่ก้อนรองไป 2 นิ้วนะคะ เป็นระบบนะคะ ช่วงล่างก็จะเป็นระบบแหนบซ้อนโช้คอัพไขว้นะคะ แชสซีเป็นชิ้นเดียวค่ะ แข็งแรงทนทานค่ะ บรรทุกได้ 1.3 ตันนะคะ เดี๋ยวไปชมภายในของตัวรถกันนะคะ ภายในนะคะก็หรูหรานะคะ เหมือนรถเก๋งเลยนะคะ มีหน้าจอทัชสกรีนมาให้เรียบร้อยระบบแอร์มาให้ครบนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ 6 สปีดนะคะ เกียร์ถอยอยู่ข้างเกียร์ 1 ค่ะ พวงมาลัยเป็นผ่อนแรงด้วยไฟฟ้าเบาะหนังเรียบร้อย มีมัลติฟังก์ชันให้ครบเลยนะคะ แล้วความเร็วจำกัดความเร็วนะคะ มีฟังก์ชันรับโทรศัพท์วางสายบนพวงมาลัย กุญแจรีโมทค่ะ ระบบไฟไปตั้งหน้าไฟหน้าออโต้ได้ ปัดน้ำฝนออโต้ได้นะคะ แผงข้างเป็นหนังเรียบร้อยแล้วนะคะ รถมีทั้งหมด 6 สีนะคะ คันนี้ที่เห็นอยู่จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็มีสีขาว สีบรอนซ์นะคะ สีเทาดำ สีน้ำเงิน สีแดงนะคะ ชอบสีไหนก็สั่งให้แต่งแบบนี้ได้นะคะ ท่านใดที่ดู คลิปนี้นะคะ ติดตามนะคะ เพจของส้มจี๊ดหรือว่า YouTube นะคะ ก็สามารถทัก inbox นะคะ หรือว่าจะ ทักไลน์เข้ามาก็ได้ หรือจะโทรมาปรึกษาก็ได้นะคะ ที่เบอร์ 0922599346 นะคะ วันนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ